ก็สวัสดีครับช่วงนี้โควิดนะครับ ก็ปลูกต้นไม้วนไปครับ ต้นไม้นี่คือไม้ ไม้ยางนาครับไม้ยางนา นี่ นี่ไม้ชาตินะครับ นี่คือดิน ดินได้จากใบกระถินนะครับ ดินเราได้ใบกระถิน นะครับช่วงนี้โควิดครับไม่รู้จะทำอะไร เรียนรู้กันไปครับ จากประสบการณ์จริงนี่ก็ไม้แดงครับไม้แดง นี่ก็ น้อยหนาครับสี่ต้น เพาะกันไปปลูกกันไปครับช่วงนี้ นะครับ คอกวัวเก่านะครับเนี่ย สถานที่ไม่เอื้อมน้อยเท่าไหร่นะครับโอ้นี่ก็บ่อนอนพักผ่อนครับสบาย นั่งเฝ้าต้นไม้ครับ แต่มีโปรเจกต์ใหม่ครับ มีโปรเจกต์ใหม่นะครับ นี่ครับผักบุ้ง ผักบุ้งนะครับนี่ผักบุ้ง ผักบุ้งข้างรั้วนี่นะครับ จะทำให้มูลค่านะครับตอนนี้ นี่ครับเอามาลงโอ่งแล้วเรียบร้อยครับเนี่ย ดูที่ผักบุ้งโอ่งมันจะเป็นผักบุ้งโอ่งไหมครับรอผลครับเจ็ดวันเจอกัน เจอวันเจอกันนะครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้เจอกันอีกเจ็ดวันครับ มันจะเป็นยังไงครับ ผลครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ